หนาวมากค่ะเพื่อนๆ น้ำตกค่ะ น้ำที่ไหลลงมามันก็สิ เนี่ย ก็จะเป็นน้ำแข็ง สภาพอากาศบนถนนก็สิเป็นแห้งๆ จังซี่ล่ะค่ะ แต่ว่าน้ำมันจะเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ ถนนก็สิเป็นน้ำแข็ง เขาต้องเอาเกลือมาหว่านเนาะค่ะเนาะ อู้ หนาวนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวโซเชียลแคม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ ณ ตอนนี้ก็เวลาใกล้จะ 4 โมงเย็นของประเทศนอร์เวย์แล้วนะคะ หญิงกิกกี้กำลังสิย่างไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้องค่ะ หนาวคักหนาวเนี่ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งหน้าแดงเลย ต้องพันไว้คือจังดักแด้เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ตอนนี้ ช่วงนี้ก็จะประมาณติดลบ 5 องศาเซลเซียส ติดลบเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นบวกเด้อค่ะเด้อ บ้านเฮาก็สิประมาณเลย 30 กว่าองศา 30 เกือบ 40 องศาความร้อน แต่ว่าอยู่นี่ต้องติดลบลงค่ะ ยิ่งแดด ยิ่งอากาศดีๆ ยิ่งหนาวค่ะ แต่ถ้าหิมะมาจะไม่หนาวเท่าไหร่ มันสิดูดซึมความเย็นลงเนาะค่ะเนาะ ก็มาเริ่มถ่ายมาหัน ย่างผ่านเลย ย่างผ่านน้ำแข็งมาหลายอยู่ แต่ว่าลืมถ่ายให้เพื่อนๆ ดูค่ะ ค่ะเนาะ มาทักทายกัน ช่วงปีใหม่บ่ได้ถ่าย บ่ได้อัดคลิปอัดหยังน้อยเพื่อนๆ เลยค่ะ แต่รอค่ะพี่น้องเอ้ย ก็วันนี้ก็มาสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังเด้อค่ะเพื่อนๆ เด้อ ขอให้เพื่อนๆ ทุกคู่ทุกคนจงมีแต่ความสุข คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนา ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ในปี พ.ศ. 2564 หรือ พ.ศ. 2021 นะคะ ให้ร่ำๆ รวยๆ ทุกคู่คน เบิดหนี้เบิดสินเด้อค่ะเด้อ นะ ตรงนี้ก็จะลงท้ายไปด้านหลังก็จะเป็นทะเลค่ะ จะเป็นทะเลอยู่ตรงด้านหลัง เนี่ย หนาว เห็นบ่ค่อยชัดค่ะ ตัวนี้ทะเลค่ะ โอ้ย หน้าแดง หน้าแดงเพราะปาน หน้าแดงเพราะปานสาวส่ำน้อยเนาะค่ะเนาะ เนาะ เนาะ นี่ นี่ ก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนจงมีความสุขนะคะ Ønsker alle sammen ha en fin onsdag ค่ะ Nå Gigi skal gå på jobb. จุ๊บจุ๊บ Ha det, ha det, ha det alle sammen. สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ.